ใครจะไปไหมว่างสี่ใครจะไปไหม
พี่จอนยังไง
น้ำมะนาวต้องเข้าห้าร้อยห้าสิบห้า
ไอ้ตอนนี้ไอ้บ๊อบไอ้บ๊อบบ๊อบคือใครวะ
ใครจะไปอีกไหมฮัลโหล
ไปเลยพี่ไปเลยไปเลย
โอเค
เขามาเจอกุญแจแดงขวา
พี่พี่อ้วนสภาบอกว่า dog tag เราหายไปสองอันน่าจะ rollback ใช่น่าจะ rollback เพราะว่าเราเช็คหมดแล้วไม่มี
อยู่กับเขา
ต้องใช้ก่อใช้ล็อก
ฮัลโหลฮัลโหลไปลงขวาปะ
เป็นไม่ได้ไปคุยกันที่กุญแจแดงขวาได้ไหมกูอยากให้เก็บของเจอ
ตอนนี้มันโด่งมากเลยเพื่อน
ถ้าด่วงไม่เป็นไรด่วงไม่เป็นไรงั้นเป็นอย่างนี้
คือ
นี้มาเตรียมโอเคปะ
ได้ครับ ต้องมาไวนะครับพี่
ไม่ไม่ไม่ไอ้นี่ก่อนได้ไหมเอาเราพลิกมารวมที่กูก่อนได้ไหมไปที่ตู้ขวาไปทีเดียวเลยขอร้องอ่ะ
มันน่วงมันน่วง
มันกินไม่ได้เปรมไม่ได้เปรม
คือกูบอกกันเลยนะอันนี้พูดแบบภูมิใจเลยนะแบบว่ากูแบบไม่ได้ดิพวกไอ้ที่ไฟเมื่อกี้เป็นไฟที่พวกมึงแบบว่ารวมใจกันปลดชิบหายก่อนนั้นนี้ก่อนนั้นไม่มีใครปลดเลย
หมดเลยแบบหมดของจริงอ่ะ
สุดยอด
เราแล้วเราดูเป็นด้วยแหละเราวิ่งออก
พี่ไฟเมื่อกี้หนูไฟเมื่อกี้หนูห้าแท็กนะหนูได้มาแท็กนะ
แต่แต่ที่รู้มีคนหูดับนะนี่มีคนหูดับเด้อ
ไม่ไปเมื่อกี้ไม่ได้ชุบอย่างเดียว
เราก็ไม่ได้นะเว้ยก็อาจจะไม่ชนะ
แค่กูชุบอย่างเดียว
ไฟเมื่อกี้หนูได้มา
พี่เชื่อโคตรโหดที่หมาย
แพ้เลยนะ
ฮัลโหลพี่
พี่จันครับ
เราเสียสี่
รู้ตัวไม่ได้พี่ดับอะไรลงไป
ไม่ไม่ไม่เขาขอพักแล้วเขาไม่ไหวเหมือนกัน
อ๋อโอเคครับ
พี่
เรื่องอะไรครับ
ไม่พี่พี่เห็นพี่เห็นป่ะพี่เห็นช็อตไหมป่ะ
สุดยอดเลยครับเต้าควิน
ว่าไงจอน
dog tag ขาดสองอันของเราอ่ะ
มาลงให้ที่ลงให้เพื่อน
ที่โลไง
ไม่ก็มันโลไงมันโล
ที่มาลงแบ็คที่แจ้งเป็นไงเพื่อน
มันโลแบ็คไปมันโลแบ็คไป
เออแล้วก็พรุ่งนี้ครับของเบตตี้อ่ะเราจะต้องทำ lockpick เพิ่มนะ
ถูกต้องครับเป็นอย่างนี้แล้วกันครับเออเดี๋ยวทำด็อกเอ่อทำ lockpick เพิ่มมาสักสามร้อยเพราะยังไงเดี๋ยวบ้านมันมันจะไม่มีกฎหมายพี่เชื่อว่าได้ใช้ทำมาเลยสามร้อย
ไอ้บ้านเขาเป็นเรเบลพี่
บ้านบ้านบ้านมันจะเป็นแบบบ้านใหม่หมดเลยครับคือมันจะไม่มีกฎหมายครับใช่ใช่ใช่มันจะมันจะได้
เกาะเหลือห้าตัว
อ่าเฟี้ยวไม่เฟี้ยวไม่รู้แต่ตอนช็อตที่เรา
บ้านไม่มีกฎหมายมันก็ไม่มันไม่ล็อกอยู่แล้วพี่มันตีอย่างเดียว
ไม่เป็นไรก็เล่นกันดีกันเล่นกันที่มันเดี๋ยวว่าเผื่อใช้ไงเผื่อใช้ก็
เต้า ควินเก่งมากมากทุกคนเก่งมากมากเย่
ทำไปเลยทำไปเลย
ร้อยทำมาเลย
นั่นแหละ
คนละสิบ
เฮ้ยเฉิน
ก็เรื่องกระสุนนะพี่เอาไง
เฮียเฮียเฮียแทงตำรวจทำไม
กระสุนพรุ่งนี้อ๋อเออกูต้องกูตั้งใจจะบอกว่าแทงให้หมดเลย
แล้วบอกว่าตายด้วยนะ
แล้วตายเฉยเลย
เหตุผลที่แทงเพราะว่าเพื่อนจะปล้นเพื่อนปล้นไม่ได้
วันนี้เก่งมากมากเลยนะ
เดียวก็รู้เรื่องแล้ว
เกี่ยวก่อนเกี่ยวก่อน
ไอ้บิลลี่ว่าไงบิลลี่
ไม่ครับก็เรื่องพวกนี้เรื่องกระสุนก่อผมไม่อยากให้แผ่วนะ
ทำครับทำทำเพราะว่า
เผื่อเผื่อพลาดเผื่อพลาด
ใส่เต็มมาเขาอะ
เป็นเป็นเป็นอย่างนี้ดีกว่าครับเออเกาะเกาะในตัวแต่ละคนมีใครเหลือต่ำแบบว่าหมดหมดเกมตัวไหม
ผมสองตัวครับผมสองตัว
เหลือแปด
ชนะเย้าแหววเก่งมากค่ะบอบอบททุกคน
เดี๋ยวเดี๋ยวสิบไปยืนทางหลง
รวมรวมดีกว่ารวมแล้วค่อยแจกใหม่
เออรวมไปเลยรวมกรอบไปเลย
ไม่หลงมันหน่วงอ่ะมึงลองคิดหากูดิเหมาเบอร์
ไม่หน่วงแล้วพี่
ไม่หน่วงแล้วไม่หน่วงแล้วไม่หน่วง
ไอ้กูจะแดงไปขวากูจะแดงขวาไป
ไม่
ไม่นาน
มีรถปะ
เดี๋ยวพักพร้อมกันไปเพื่อน
แดงมา
ดูไว้จะต้องเป็นเต็งหนึ่ง
กินข้าวอยู่พี่แป๊บนึง
แจ็คพี่มาแจ็ค
ที่ใครมีรถบ้างวะ
แรกชิบหายไอ้ชนะโอเวอร์ลั่นเลยนะ
โคตรเฟี้ยวเลยว่ะแทงตำรวจอะ
ได้เดี๋ยวลงไปเดี๋ยวเดี๋ยวอาไปเคลียร์ทุกอย่างก่อนนะครับ
ได้ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวหนูรออยู่นี่ ครับผม
ไปนี่ขึ้นมา
กินข้าวอยู่พี่
ถึงเที่ยงเลยอ่ะ
นี่มันแรดเนาะ
พักผ่อนด้วยนะคะ
ขายยาเบ้าขายยาเบ้าวันนี้เราอะ
ครับ
ชอบหนูมากเลย แต่ว่าหนูสงสารคอ
ได้ครับได้ครับ
เอามาดิเอามาเท่านี้นะคะ
เดี๋ยวว่ากัน
เออเดี๋ยวไปส่งกุญแจแดงนะเดี๋ยวพี่ตามไปไปก่อนเลยกุญแจแดงรวมของก่อนเลย
ใครจะไปไหมว่างสี่ใครจะไปไหม
น้ำมะนาวต้องเข้า ห้าร้อยห้าสิบห้า
ไอ้ตอนนี้ไอ้บ๊อบไอ้บ๊อบบ๊อบคือใครวะ
ใครจะไปอีกไหมฮัลโหล
ไปเลยพี่ไปเลยไปเลย
เอาแล้วเปิดประตู
ใครวะบ๊อบ วันนี้แม่งโคตรเหนื่อยเลยว่ะ
ฝากฝากใจไงหลานเฉินไง ไป ฝากกินดิ
ติดแล้วแล้วเปิดเปิดติดแล้วเปิด
ติดแล้วครับติดแล้วติดแล้ว
ไม่สนุกเลย
บอสโอเวอร์ครับบอสโอเวอร์เอ้ยไอ้บอสดูไว้ครับนี่นี่ผมจะให้มาดู
ต้องของเกินนะ
จอน
อุตส่าห์อุตส่าห์พกเงินแดงตั้งบาทหนึ่ง
ครับลูกพ่อ
เลขสิบเก้าครับขอขอ
เออกูก็พกเงินแดงบาทหนึ่งในมิด เอามาใส่ให้หมดอ่ะ
แล้วพี่
ตอนนี้บัตรอันเจลเดี๋ยวเราขอไปก่อนนะก่อน
มีแวนเกาะหมดเลยอ่ะ
ได้ครับไม่เป็นไร
เราจะไปไหนเนี่ยเฮีย
อ้าวไม่รู้พี่ไปไว้ไหนอ่ะพี่ไปไหนผมไปด้วย
มีแวนเกาะหมดเลยอ่ะทำห้าสิบตัว
คุณต้องจะเอาเหรอ เลขแปดสิบพี่เลขแปดสิบ
เชี่ย
อันนี้เฟสอะไรอ่ะเฟสสี่ป่ะ
เท่าไหร่แสน
เดี๋ยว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 เปรมจะให้กลับมาใช่ไหม
บางอันนี้เฟสสี่ป่ะ
ไม่ใช่เดี๋ยวให้คืนครับพี่เดี๋ยวให้คืนเดี๋ยวต้องทำเรื่อง
เราเราเราสองเราสอง เอ ที อาร์ สองป่ะมีแค่สองแก๊งที่ได้บ้าน
มาป่ะ
กูได้ตังค์ทำเกาะแล้ว
เออ รบกวนจ่ายเงินแก๊งด้วยนะครับ หนูจะได้เอาให้พี่
ซีซั่นแรกเราไม่ลง
เลย
โอ้โห
เฟสแรก
เราลงสามเอาง่ายๆเราลงสามมันถ้าชนะพรุ่งนี้ก็คือได้สอง
คุณ
แล้วก็เข้าชิงทุกรอบ
เดี๋ยวบอกว่าใครยังไม่จ่าย
แกกูได้สัตว์
จะเหมือนข้าวแป๊บนึง
เออต้องเอาเป็นมันมีเงินแดงอ่ะเพื่อน
ได้วันอาทิตย์
ไอ้บังบัง
มันเก็บทุกวันเก็บเก็บ
กูกดตังค์เอาค่ากล่องให้เพื่อน
ขอทองหน่อย
อ๋อแต่อาทิตย์ที่ที่ก่อนอาทิตย์ที่ผ่านมาคือกูจ่ายแล้วเนี่ยว่ะ
เลขยี่สิบเลขยี่สิบเจ็ดร้อยห้าสิบ
กูจำได้เลยว่ากูจ่าย
เออพี่จ่ายแล้ว
ใช่จ่ายก่อนเลย
มีเรื่อง พี่หลง
ถือไม้เป็นเด็กเลยสัส
เฮีย
อะไรอ่ะหมายถึงอะไร
กูเป็นแชมป์ไม่เป็นอื่นดูไว้
อาทิตย์นี้ป่ะอาทิตย์ใหม่ป่ะ
ใช่ใช่แบบอาทิตย์ใหม่ที่เด
อ๋อโอเคได้ได้ได้เอ้ยเดี๋ยววัน
ก็แวนซันปอน
ถ้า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 กลับไปเนี่ยกระดาษเขียวไม่ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้มาจ่าย
ไหนวะเพื่อน
เกียร์เกียร์ไม่ได้เกียร์
ยังยัง
แรป
เหนื่อยหรือป่ะ
แป๊บนึง
แรป
ครับ
ผมผมผมจ่ายไปแล้วใช่ป่ะสี่
ของป้าของป้าจ่ายแล้ว
ให้มามี
เอาอะไรอ่ะ
นี่ก่อนมานี่มาคุยนี่ก่อนแป๊บนึงแรป
แปลของมันอยู่ใน
ยังไม่ทันได้แชมป์เลยบอกได้แชมป์แล้ว
ไม่รู้ว่ามีอะไรอยู่ในรถบ้าง
เดี๋ยวค่อยไปก็ได้ถ้ามีเดี๋ยวค่อยเอามาให้เขาก็ได้
ต้องคืนต้องคืนนะ
มันมีแค่ lockpick อันเดียวที่ต้องคืน
อ๋อเหรอมันมีเกาะด้วยไหม
เกาะไม่ต้องเกาะไม่ต้อง
ครับ
เกาะไม่ต้อง
อยากอยากจะมีนะ
น้องรัก
ไม่ไม่มีหรอกอะไรเงี้ย
เฮียโบหน่อยวะเฮีย
ซันซันมานี่
เขาจะเหนื่อยเลยอ่ะ
จริงพี่
เออเหนื่อยสุดๆก็เออ
ข้าวมาส่งครับ
มันไม่โบอ่ะมันไม่โบอ่ะ
เอาข้าวพี่หน่อย
กดไม่ได้
มันไม่โบอ่ะ
กระเป๋าสิบเจ็ดกระเป๋าสิบเจ็ด
เดี๋ยวผมส่งเอง
ส่งใช่ไหม
โบลิวแซม หลังจากนี้จบพรุ่งนี้โฟกัสที่สปอร์ต
ข้าวมาส่งครับ
เออข้าวเอามาให้ผมแป๊บนึงนะเฮ้ย
ยังไม่มีเหมือนกัน
พูดจริงนะ ไม่ได้โกหก
ใครจะเอาข้าวบ้าง
เอาอะไรเอาอะไรให้กู
เอาผมสองจานครับ
ผมเห็นคลิปแล้ว
ครับเอาครับ
กระเป๋าสิบแปด
หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองจานครับ
สองสองจานสองจานใครจะเอาข้าวเอามาเอาที่เชฟเลยมีสามสิบจานมาที่มาที่เชฟเร็วใครจะเอาข้าว
พวกเราพวกเราอยู่ครบปะวะ
เดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอกวิธี
พี่ว่างกี่โลครับพี่
พอใจกระเป๋าอะไร
จ๋าอ่ะสอง
ได้ครับได้เลยครับผมผมเอาแค่สอง
สามเก้าค่ะ สามเก้า
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
โอเคขอนะขออีกที
ขอบคุณค่ะ
หนึ่งหนึ่งหนึ่งครับตองหนึ่ง
เลขสิบเก้า
ใครเอาข้าวมาที่เชฟดิใครจะเอาข้าวมาที่เชฟด่วนๆเลยเร็วๆ
เซล่าเซล่า
เก้าสามศูนย์
ว่าไง
มารีขอมีมี contact ปล่อยปูนปะ
อ่ะเดี๋ยวถามให้
นี่ไงปล่อยในแกงไง
เลขสิบเก้าครับ
ต้องไม่ไม่มีเงินจ่ายแก
สามสองเก้าเหรอพี่
สิบเก้า
ไปที่เหลือไป
รับเลขอะไรพี่
เอ้ยไอพรโชกุนพรโชกุนไอแคป
สี่สองสี่สอง
เลขสิบเก้าครับสิบเก้า
ที่รถ
หนึ่งเก้า
งั้นมึงไปที่รถดิ
เออ
ที่รถได้ไหม
เดี๋ยวมาแล้วพี่
เลขสี่
มีหมดยังพี่วินเป็นหนึ่งพี่เดี๋ยวอีกเจ็ดสิบ
ไอ้ตอนจ่ายของใครไปบ้างแล้วอ่ะ
สามสามครับ
มาแล้วครับ
คอยแว่นมึงส่งไปแล้วนี่วันนี้
อันอันนี้จ่ายอาทิตย์นี้พี่อาทิตย์นี้ผมยังไม่ได้
มึงจะส่งเมื่อวานไอ้ส่งส่งพรุ่งนี้
ของผมจ่ายยังคุณแม่ยังไม่จ่ายปะ
ยี่สิบหก
กูให้มึงให้กูมาสิ
แม่อันนี้เงินแกงรอบใหม่เหรอหรือว่ารอบรอบที่แล้ว
ติลิตแล้ว
หนูจ่ายแล้วใช่ปะ
ใช่ใช่
โอเค
อ๋อยังไม่ได้จ่ายใช่ไหมครับ
พี่แล้วอันนี้คือจ่ายเช็คได้ป่ะหรือไม่ได้
กูจ่ายยังวะ
เช็คเช็คอะไรอ่ะ เช็คพันหรือว่าเช็ค
ดูดูในห้องเลยเพื่อน
เช็คร้านครับเช็คร้าน
อุ้ย
เจ็ดห้า
เอาดี
ไม่เช็คพันได้หรือเปล่า คือมันไม่ได้ทุกเช็คใช่ไหม
เออเหมือนพี่เฉินก็อยากให้ไปไปเอามาก็ได้เดี๋ยวพี่ไป
วันนี้ส่งแล้ว
ผมเหลือค่าเพลงอย่างเดียวพี่ที่ยังไม่จ่าย
พี่แล้วไปแลกก็ได้แบน
เขียวกับมึงได้ป่าวะ
ไม่อัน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 นี้คือผมจ่ายไปแล้วใช่ป่ะอาทิตย์อาทิตย์ที่พี่
ไม่เงินแก๊งมันมันยังไม่ได้เก็บนี่
ที่พี่เรียกอ่ะผมจ่ายยัง
ใช่ไหม
อาทิตย์
ใช่ป่ะแล้วอันนี้
ปัจจุบัน
เก็บเงินแก๊งยัง
ยังแวนยังของแวนจ่ายอาทิตย์ที่แล้วไป
ของผมยังไม่ได้จ่ายใช่ไหมครับ
อันนี้อันนี้เก็บเงินเงินแก๊งยัง
กำลังเนี่ยพี่กำลังเรียกเก็บวันนี้มัน deadline วันท้ายแล้ว
ของผมยังไม่ได้จ่ายใช่ไหมคุณแม่
ของโทนี่จ่ายมาแล้ว
พี่โทนี่จ่ายเป็นเดือนแล้วนี่
จ่ายเป็นเดือนแล้ว
พี่หลงกระเป๋าอะไรนะพี่
แล้วดูของพี่เลยดิ
เดือนสี่
ของพี่คุณด้วยพี่คุณยังไม่จ่าย
เช็คได้ช่วยพี่
มือจ่ายแล้วครับ
จ่ายไปแล้วมั้ง
มือจ่ายแล้วครับ
นี่ไม่ได้ก่อนยี่สิบหก
พี่หลงไม่หลงได้ไหมพี่
คนละสองแสน
แป๊บนึง
สามคนถูกปะ
ติ๊กนะพี่สามติ๊ก
ใช่เป็นหกแสนถูกปะ
เดี๋ยวผมต้องไปหางานทำแล้ววะ
ไม่เป็นหกแสนถูกไหมทั้งหมดอ่ะ
ถูกพี่
ก็คือตั้งแต่วันที่สิบสามถึงวันที่สิบเก้า
เรียกกันตำรวจไปดิ
ไอ้คุยหน่อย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 เฮ้ย
คุยเร็วเร็วเร็วดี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 
ไม่ก็คือตั้งแต่สิบสามถึงสิบเก้าไง เพราะว่าเขาเก็บเป็นรายสัป
Yeah. All day and all night, we'd stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were okay, we were alright, staying awake till the sunrise.